ไม่ใช่
มันไม่โดน
และสับ
ไม่โดนสาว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 
ปั๊มเพน
ปั๊มเพนปั๊มเพนเอารอปลาฉลาม
หลังเข้าหลัง
ปลาฉลาม โอ้โหไม่โดน
มึงบัง
จะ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 
ยิงเข้าไปอีกหนึ่งนะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
ขวานเวลด้วย
เอาละ
ล้มไปอีกหนึ่ง
เฮียมีปืนหนึ่งกระบอก
สอง
นุ่น
เอารอสับไฟรถเป็นสับหมูนะครับตอนนี้สับฉับโดนขวานเข้าไปหนึ่งเม็ดสองเม็ด
ตาย
ร้อยอีกที
เฮ้ยปาดไว้เฮีย
ปาด
ไอ้เมื่อกี้บูทลมบูทลม
เอารอมาเพิ่มเอาจังหวะนี้
เอามาเติมครับมีมาเติมมาเติมครับมีมาเติมป๊าบโอ้ยพักอาวุธชัดช้าครับป๊าบเอารอสับครับตัวมาเติมสับแล้วสับเข้ามาแล้วปั๊บลื่นกล้วยล้มไปแล้วครับผม
เจวันเจวันเอาหน่อยเจวัน
วันเพนวันเพน
ครับแม่ครับสู้ครับแม่แม่สู้ครับ
โอ้โหหนึ่งห้า
แม่ก็อึดจริง
หนึ่งห้าหนึ่งห้า
ไฟรถไฟรถตายครับ
เฮ้ยแม่
ไฟรถ
โอ้โหนิดเดียว
นิดเดียว
จบข่าว
น่าเสียดายครับน่าเสียดายป้าเราไปเก็บกัญชาดีกว่าไหนๆก็มาครบแล้วเอ้ยไอ้มีใครโทรหาไอ้
พี่เทนพี่อ๋อยังไม่ไป
เด็กผมนะพูดผิดเด็กพี่นะ
ไปไอ้นี่ยัง
เอาเกลบอกให้ถ่ายรูปก่อนไม่ใช่หรอ
ใครมีรถเร็วไปรับไอ้ลำหน่อยได้ไหม
ถ่ายรูปก่อนทุกคนมาถ่ายรูปก่อน
เฮ้ยไปถ่ายรูปนี้นานๆจะขึ้นมา
ใช่มันสวยด้วยนะ
ใช่ควักอาวุธเลยเราควักอาวุธเลยควักอาวุธเลย
มันมันมาแต่ไม่มีคนไปรับไง
เกลสกัด
เอาแล้ว
ไอเหม่อในรถ
แล้วจะไปรับไงวะเอารถอะไรไปอ่ะ
เธอรถเต็ม
รถมันก็ไม่พอนะ
เอารถเร็วไปดี
เออเธอรถเต็มไหม
ไม่ได้หรอ
ที่นั่งมาร
ถเต็มครับเธอรถว่างหนึ่ง
เออเธอรถว่างหนึ่งก็พอดีแล้วเออ
เอารถเร็วไปรับ
ไปก็ได้
เอารถเร็วไปรับ
เอารถเร็วไปรับ
อ๋อเอารถเร็วไปเอา จี ที บี ไปรับอะ
ให้มันดูว่าเรามันไม่เคย
ข้างหน้ายืนได้นะที่ที่พี่เมิร์ฟยืนอ่ะยืนตรงนั้นได้
นั่ง
เออ
เออไอ้มั่งบังพี่เมิร์ฟอ่ะ
ถ้าพักมันมาฮาเลยนะนี่วงแตกเลย
เออสวยพี่ตอนหันหลัง
อยากให้มันมาน่ะตอนเนี้ย
เฟียวแล้วเฟียวแล้ว
แป๊บนึงนะปรับภาพก่อน
โอเคครับ
โฟเคเนาะหนู
จริงจริงจริง
ขอกล้องแบบโฟเค
อย่าเต็มไปเลยค่ะลูก
ไอ้เมิร์ฟกล้องเขาไม่รับกลิ่นไม่ต้องอ้าปากไอ้เมิร์ฟ
เร็วมาก
แล้วมึงรู้ได้ไงว่ากูอ้าปากแต่กูอ้าจริงไอ้สัตว์
อ่าดูดูดูนี่นี่ดุงอิงดุงดิงไม่แอกมากหรอแป๊บมือนะทวิต
กิงบอก
ใครมันหันหลังให้
หนูปิดทวิตได้โดยการพิมพ์แชทไฮ
ไม่เอา
แชทไฮปิดแล้วมันเปิดได้ไง
มีใครทักหาพี่ไฮเปล่าถ้าแชทกับไฮอ่ะ
แล้วใครไปรับไอ้ลำอ่ะ
ไปรับ
เซนโยค่ะ
โอเค
วันนี้เราจะเจอตัวพวกมันปะ
เหงือกผมเริ่มแห้งแล้วนะอันนี้
ชอบท่าแอคพี่กิง
เจอใจเย็นดี
ฟาดทาเวมาอยู่ในดงแบด
เออ
ชอบท่าแอคพี่กิงมากเลย
พี่กิงอาวุธเทียมใหม่เหรอพี่
เออ
ใช่ใช่อาวุธเทียมใหม่
เหี้ยไม่พู
ไม้กวาดหรือเปล่าพี่อยู่ข้าง
ไอ้แม็กมึงใช้ด้านหนึ่งไว้แม็ก
เรียบร้อย
เฮีย
เออไปแม็กใช้หน้าหนึ่ง
อันเนี้ย
หน้ามึงก็หน้าหนึ่ง
ตีทีเดียวขี้หกตัว
โอ้ตียังไงก็ขี้ดูดิ
ต้องไอ้
ไม้อย่างใหญ่
กูต้องมันทำมันให้ได้
ตีเสร็จเมียเรียกไปกวาดบ้านต่อ
ไอสัตว์กูแบบแก๊งทรายจะปากี่รอบก็ได้ถ้าเกิดมึงคนไหนก็แค้นใจ
โฟมาโฟมาอีกรอบนึงโฟมาอีกรอบนึง
ใจบูดใจบูดใจบูด
โฟมาอีกรอบนึง
แก๊งไรเจอกูได้แบดกาย
เลยนะแต่ว่า
ตีเสร็จพี่โม
กินจะแรงนิดนึงนะนะ
พี่โม
กินจะแรงนิดนึงนะ
จะแรงนิดนึงนะ
อดทนก่อนนะนะ
ชายมึงฆ่ากูเมื่อวานนะชาย
เออ
พี่โฟแอคหน่อยนะ
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็นหนวดไอ้ดิ๊กไอ้ดิ๊กหนวดมึงฮิตเลอร์มากเลยอ่ะ
โกนไหม
ด็อกเตอร์พี่
หนวดมึงฮิตเลอร์
มันไม่ได้ขึ้นเองนะ
โพสดีๆ
มันไม่ได้ขึ้นเองนะพี่ดิ๊กเอ้ยพี่พี่ตอน
ไม่เขาสับสน
กันเหรอมันกันเหรอ
ไม่ไม่หยดสารเคมีไปไง
อ๋ออ๋อเออ
เขาคิดแหละเอ้ยอาวุธ
เขาโกนด้านล่างแปะด้านบนหรือเปล่า
ด็อกเตอร์ดิ๊ก
ปากปากดีไอ้กูมัดด้วยไหมล่ะไอ้เหี้ยหรือยังไง
ดิ๊กวันนี้ไม่เอามีดถีบนะไม่เอานะ
อุ้ยแรงมาก
เมื่อวานผมแทงไอ้เจอรี่จนเมื่อยมืออ่ะ
ก็เลยถีบไงก็เลยถีบเข้าใจปะล่ะ
ก็เลยถีบ
เออ
แต่ชายอ่ะ
ยังเกล
แต่ชายมีดลำนะพี่
แป๊บมื ทวีมาโอเค
ลำปากเลยดิปากสุโม่
มึงมึงเดี๋ยวก่อนเพิ่งนะเดี๋ยว
มีด มีดลำหรือเท้าลำพี่ เห็นถีบไม่พักเลยเวลาเขานั่ง
แต่เมื่อวานมันถีบกูตาย
ไอ้เกลมึงหันมาดิ
เดี๋ยววันนี้
แม่งมองแต่ไอ้ชาย
ไว้วันเนี้ย
มองทำไม
อย่าเพิ่งยืนแอค
เทียใหญ่ไปเลยเทียใหญ่ไปเลย
ยืนแอคก่อน ยืนแอคก่อนขอลง story แป๊บ
เออใช่เดี๋ยวดู story แป๊บ
เอาแบบสวัสดีทีละคนลง TikTok อะไรอย่างงี้ป่ะ
สวัสดีครับผมชายโสด
เออแนะนำตัวดิแนะนำตัวดิ
กว่าจะสวัสดีกันเสร็จไม่ได้เก็บแล้วกันจ้าเรามองกันแล้วกัน
โสดครับ
ไม่ครบเกลไม่ครบเซนก็ไม่อยู่มาหล่ำก็ไม่อยู่
ไม่เอาเอาแค่นี้เลย
โสดครับ ชายโสดโปรดจีบลูกสอง
นี่แกนวอลเกอร์ครับ
เย้เลย
เยลโล่สวัสดีครับผมเชอรี่ครับ
สวัสดีครับผมเชลลิสครับ
เฮ้ยตำรวจมาทำไมครับ
เอาป้าหันหน้าทางไหน
เนี่ยกูไม่อยากถ่ายเลยว่าจอกู
น่ะแล้วกูดูบุหรี่สองตัว เอ๊ะไอโฟพี่ขอบุหรี่ตัวนี้น้องสี่เก้าเก้า
มีตัวเดียวมีตัวเดียว
เออถ่ายบุหรี่เด็กว่ะเออถ่ายบุหรี่เด็กว่ะ
เด็กก็เออไม่ซื้อเองอ่ะไม่ซื้อเองอ่ะ
แม็กเหม็น
บุหรี่ตาขอยี่ห้อน้องรักไอ้สัส
บุหรี่ตาขอยี่ห้อน้องรัก
พี่ผมใส่ถอดรองเท้าใส่ไหม
ไม่กิ้วเงียบยัง
ถ่าย
ถ่ายรูปอยู่
เอาเพลงอะไรดีอ่ะ
บุหรี่ตาขอยี่ห้อน้องรัก
คีมีโดโต้ด้วยไม่รู้จะเอาเพลงอะไรแล้วคีมีโดโต้แล้ว
ตัวแม่งไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักทีเนี่ยตอนไหนจะไปวะ
บอสไปไหนวะพี่
กูจะใส่
อะไรนะบุหรี่ตาขอบุหรี่ตาขอยี่ห้อน้องรักเหรอถ้างั้นเจอกูขอไม่ได้กูดูดยาเส้น
ดูแจ็คกี้เวนดิ
เออเขาก็สนเหมือนกันนะพี่เนาะ
เออ
เออสวัสดีครับ
ว่าไงครับ
เงียบเลยอะถ้าไม่มีใครตอบ
ดึงคอด้วยมั่งดึงคอ
หนูหนูว่าเพลงที่มีโดโดแล้วกันเนาะ
สวัสดีครับ
เดินมาเงียบๆโดนมายันมาดัน
เรียบร้อย
ไม่ยัน
ทุกคน
ไม่ยันไม่ยันพัน
ไม่ยันพันตี
ไม่ยันพันตีโดน
เดี๋ยวรอ
ไม่ยันไม่ยัน
รอก่อนรอก่อนเดี๋ยวพึ่ง
ใช่ใช่รอดูหมดก่อนจะได้
อย่าเลย
เอาเพลงนี้เหรอ
ไอโฟเคียวเอื้องอีกละ
แต่เพลงนี้เดือดชอบ
พี่ผมเป็นไรอ่ะ
เห็นมึงโมผ่านมีดผ่านตีนผ่านหนาวยังไม่นานงานนานนานไม่ได้ละ
เบอร์ดิกกี้แรปเปอร์มาแหละ
ไม่ได้ไม่ทันเลย
แม่งไอ้เกลหันมาทางนี้มันมองแต่ไอ้ชายวะมันมองอะไร
ไปยังเฮ้ยร้อยลำร้อยลำไป
BG เห็นมึงปากดีส่งผู้บริจาคลงเวทีอ้าว
โอ้ยเห็นกิน
นะไหนๆแล้วไหนๆแล้วแนะนำตัวหน่อยแล้วทุกคน
BG เห็นมันกินแรง
เอาดิเอาดิใครเริ่มก่อน
เริ่มจากซ้ายเริ่มจากซ้ายก่อน
สวัสดีครับซี BG ครับ
ต้องปิดเพลงก่อนปะหรือว่าต้องปิดเพลงกันปะหรือว่าไง
ปิดปิดปิด
BG ครับ
ลำรอยิงรอกินไอ้สัตว์เอาหน้าใกล้ๆจะยิงไอ้สนับ
เอาใหม่เอาใหม่พี่ซีนเอาใหม่เอาใหม่
บุหรี่หมดตัวพอดี
อย่ามาแจ้
เร็วเผื่อแบบว่าได้แบบว่าเป็นวัยรุ่น TikTok บ้าง
หนึ่งสองสามสวัสดีครับซี BG ครับ
สวัสดีครับโฟ BG ครับ
สวัสดีครับชาย BG ฮะ
สวัสดีนะมิเกล BG นะ
สวัสดีครับส่องแสง BG ครับ
สวัสดีครับนิกกี้ BG ครับ เปิดไอ้แสงเนาะ
สวัสดีค่ะซูโม่ BG ค่ะ
เย้เลย
ต่อต่อทุกคนต่อ
ใครอ่ะ
มึงกับพี่
สวัสดีครับผมซอน BG ครับ
ครับพี่ครับครับ
ข้างหลังอ่ะอ่ะหมดแล้วเหรอ ข้างหลังอ่ะ
ข้างล่างอะโฮม
หลับ
แล้วข้างหลังอ่ะ
เออข้างหลังกับข้างล่างไม่พูดอ่ะ
สวัสดีครับ ผม กิ้ง BG ครับ
ว้า
สวัสดีครับแม็ก BG ครับ
กินเหี้ย
เอ้ยบางมี
คิวมึงอะ
เอาแบบเอาแบบ boxing อ่ะแบบกว้างๆอ่ะ
สวัสดีครับผมมังมีครับ BG
มากินเดทป่ะ
กูใช่ปะ
เฮียกูหลุดเลยเฮีย
ใครว่าต่อไปใครอ่ะ
สวัสดีครับเมิร์ฟครับ BG
เฮ้ยโดนขี้แตกไอ้เหี้ยโดนขี้แตก
โอ้ยเหี้ยเหม็นเหม็นชิบหายเหี้ย
พูดผมไม่ได้
อยู่เปล่า
แม่พูดผมไม่ได้พูดซะเลย
ต่อเลยข้างบนอ่ะ
สวัสดีครับทิศ BG ครับ
สวัสดีครับมาดัน BG ครับ
ทุกคนขอใหม่ได้ไหมเอาแบบว่าอยู่นิ่งๆอ่ะ เอาแบบดีๆเลยอ่ะ
มันยากมากเลยอะเกล
ไม่ก็ยืนอย่างนี้
โอ้โหคณะละครสัตว์จะไปดิ้งได้ไง ยากกว่าตีให้เพลง
ทุกคนพร้อมนะ
บนมาล่างไล่จากบนมา
เออไล่จากบนไปล่างซ้ายมือก่อน พี่ชีสเลย
แล้วก็ไปเริ่มที่ซีน แล้วก็เริ่มที่เมิร์ฟ
สวัสดีครับที BG ครับ
สวัสดีครับ มาดัน BG ครับ
ไม่เอาเสียงดีๆวะเอาใหม่ take สอง
เดี๋ยว take สอง
ไม่ได้ไปไหนก็ทีไอ้เหี้ยดูตรงละ
พร้อมสามสี่
สวัสดีครับที BG
แบบนี้ดีกว่าใครหัวเราะปรับหนึ่งพัน
เออ
ตอนเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ปากขยับ
ไม่เอาเริ่มใหม่ ใครหัวเราะเพื่อนปรับหนึ่งพัน
อ่ะครับที่หัวเราะหัวเราะก่อนเลยครับ
เอายังนับนับนับนะ
เดี๋ยวบนบนก่อนบนก่อน
ไอ้นับดินับดิเอาอย่างนับก่อน
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับที BG ครับ
สวัสดีครับพนัน BG ครับ
สวัสดีครับซีน BG ครับ
สวัสดีครับ โฟร์ BG ครับ
สวัสดีครับ ชาชานนท์ BG ครับ
สวัสดีนะ มิเกล BG นะ
สวัสดีครับ BG สองแสงครับ
ครับดิกกี้ BG ครับ
สวัสดีค่ะ BG Sumo ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ ซอน BG ครับ
สวัสดีครับ เก่ง BG ฮะ
สวัสดีครับแม็ก BG ครับ
สวัสดีครับผมมังมี BG ครับ
สวัสดีครับโฮม BG ครับ
สวัสดีครับเมอร์ BG ครับ
คนนี้ผมจองแล้วนะ
ตอนนี้ผม
คนนี้ผมจอง
จองแล้วนะ
เฮ้ยไปไปไปเว้ยไปเว้ย
เดี๋ยวพาไปดูยาบ้า
เรียบร้อยเอ้ยกระหล่ำยังไม่แนะนำเลยกระหล่ำมาโดน
พลาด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 
กระหล่ำเร็วไปยืน
สายน้ำลายแตกกระดาษ
ไปยืนเร็ว
คนนี้ผมจองแล้วนะ
ไอเดี๋ยวกูยืมเพื่อน
อ่า
โอ้
เฮ้ยอย่า
สวัสดีครับ
พี่ขอโทษหนู
ซีนบอส BG ครับ
เฮ้ยเฮ้ยกูด้วยกูด้วย
สวัสดีครับกระหล่ำครับ สวัสดีครับ
ระดับ BG เอาใหม่
เอาเสียงหล่อๆเลยก็ได้ครับ
เสียงเรามาทุกคนที่พี่ซี
มา
เออพี่จะไปเก็บกัญชากันไม่ใช่เหรอ
เร็วๆเสร็จยัง
ก็สวัสดีครับผมกระหล่ำ BG ครับผม
ขี้อ่ะแดกขี้แล้วบอกว่า
อ้าวปะเสร็จก็ออก
คอเป็นที่อะไรอ่ะคอเป็นที่อะไรอ่ะ
เอามึงเลี้ยงเลี้ยงไก่มั่งดิเลี้ยงไก่มั่ง
โอเคเอาใหม่
พอแล้วไม่เรียงแล้วไป
โดเรมีฟาตอลาดีโด
ไปเถอะไปเถอะ
ไปเร็วๆไปเร็ว
สวัสดีครับ ซี BG ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สองแสนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณอันนี้ให้ผมขึ้นรถไปด้วยได้ไหมครับ
อ่าได้นะ
ไอ้ไฮอยู่เนี่ย
ขอบคุณครับคุณ ไปไหนไหมครับ เดี๋ยวผมไปส่ง
ไป เอ้า ไปกับเพื่อนดิ ไปที่เพื่อนเหรอเขาจะไปกัญชาจะไม่ใช่เหรอ
รถอีกแล้ว
อย่างนี้ผมทำดีแทบตาย สุดท้ายก็ได้ให้เพื่อนเหรอครับ
ผมจะซื้อให้ครับสภาปิดอะพี่
ทำอะไรอะไม่เห็นจะทำอะไรดีเลย
งั้นเดี๋ยวผมไปส่งก็ได้ครับ
ก็ไปดิ
เราก็ต้องรอเพื่อนก่อนไหมครับ อ้าวอย่าเพิ่ง